สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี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  อ่า ช่องคนทำงานทำงานนะคะ พี่น้องขา <laughs> ช่องคนทำงานคนทำงานนะคะ พี่น้องขาคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ พี่น้อง ฝากด้วยนะคะช่องเพื่อนรัก
สวัสดีค่ะ
ช่องคนทำงานค่ะ
ช่างคนทำงานทำงานฝากน้ำเนเด้อจ้า
พี่น้องจ๋าจังได้กะฝากเพื่อนๆก่อนนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ลาตีขอเปิดเป็นคลิปแรกเลยจ้ะ ลาตีเป็นคลิปแรกที่ต้องมาลง channel ช่องคนทำงานให้หมู่แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามถ้าเห็นลาตีอยู่ช่องหมู่ก็นำมาในเด้อพี่น้องนำมาหาเพื่อนฮักในจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นแรงกายแรงใจและกำลังใจให้หมู่ฮักเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นก็เป็นน้องใหม่ล่ะพี่น้องแต่งตัวขึ้นก็บ่ขี้ร้ายได้พี่น้อง <laughs> มึงไอ้ถ้าเบิ่งรูปถ้าพี่น้องเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งรูปบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ
บักม่วง
ผม
กลมดีเลยเนาะ
พี่น้องรูปบักม่วงเพิ่นนี่ก็เติบหนึ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อจั่งใดคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยละตีก็สิบ่เอาให้มันเกินถึงไอ้สามนาทีดอกประมาณสองนาทีก็พอเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ชื่อเล่นเพิ่นชื่อพรจ้า
สวัสดีจ้า
พร
ขอฝากเนื้อฝากตัวในเด้อจ้า ช่องไอ้คนทำงานก็ทำงานจ้า ชื่อเล่นก็เอ่อชื่อจริงก็อำพร ไก่แก้วเด้อจ้า ชื่อเล่นก็ชื่อพรจ้า ขอฝากแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าเด้อ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาแค่สองนาทีพอเนาะพี่น้องเนาะราตรีก็ขอบ๊ายบายค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ
บายจ้า สวัสดีค่ะ